วันนี้เราจะเพิ่มข้อความลงไปในคลิปวิดีโอนะครับ โดยใช้โปรแกรม CapCut นะครับ ผมก็เข้าไปใช้โปรแกรม CapCut เลยครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะมีทางเลือกให้เลือกอย่างสองอย่างนะครับ ก็คือเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือใช้ไฟล์เดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โปรเจกต์เดิมที่เราเคยใช้งาน ผมลองคลิกที่เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ลองดูครับ จากนั้นก็ไปเลือกอะไรครับไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มข้อความนะครับ เราคลิกคำว่าเพิ่มนะครับ เราก็จะไปไฟล์วิดีโอแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเวลาในการเพิ่มข้อความเราคลิกตัวที่ตัว T ครับข้างล่างเลยนะครับ จะเขียนว่าข้อความครับ แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มข้อความ โอเคครับ จากนั้นเราพิมพ์ข้อความตรงช่องนี้นะครับ การเล่นดนตรี โอเค ได้มาแล้วนะครับ เล่นดนตรีโทษทีครับ โอเคครับ เราคลิกเครื่องหมายถูกต้องนะครับ จากนั้นครับเราก็จะได้ข้อความขึ้นมาครับ เราจะย่อขยายปรับรูปแบบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถเลื่อนข้อความลงมาตรงข้างล่างเราได้นะครับ จากนั้นนะครับทำอะไรอีกกับข้อความครับ เราคลิกที่ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกำหนดฟอนต์ครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ ฟอนต์ที่เป็นตัวคำว่า Pro นี่คือฟอนต์ที่เราต้องเสียเงินนะครับ แต่ถ้าฟอนต์ไหนที่ไม่ต้องเสียเงินก็จะไม่มีความข้อความว่า Pro ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราคลิกที่ภาษาไทย เราคลิกที่ฟอนต์ เห็นไหมครับ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ นี่เลยนะครับ จากนั้นครับเราเลือกสไตล์ดูครับ สไตล์มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของสี เห็นไหมครับ สีของข้อความนะครับ สีแบบไหนที่เราชอบเราลองเลือกสีดูนะครับ หรือใส่ในรูปแบบของตัวอะไรครับ เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ นี่เลยครับ แบบนี้นะครับ โอ้ง่ายมากเลยนะครับ ในการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการทำงานของฟอนต์นะครับ ที่อยู่ในโปรแกรม CapCut โอ้ นี่ไงครับ Animation ลองดูครับ นี่มีสามารถที่จะทำสไลด์นะครับ ให้เลื่อนตามข้อความได้เลยนี่ครับ หรือเราจะเป็น bubble นะครับ อ่า เราสามารถเลือกแบบนี้ได้ นี่ครับ เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ในการที่จะใส่ข้อความบนโปรแกรม CapCut นะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ ในการที่จะตัดต่อวิดีโอใส่ข้อความใน CapCut นะครับ ในคลิปนี้ก็คือการใส่ข้อความบน CapCut นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ